ทดสอบการใช้ GoPro Max นะฮะ ตอนนี้กำลังเดินนะฮะ ไม่มีไม้กันสั่นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เราจะรู้ว่าเวลาเราเดินอย่างเงี้ย ภาพที่ได้มันจะ smooth หรือเปล่านะฮะ คือมันจะสั่นมากไหม หรือว่าระบบกันสั่นภายในตัวกล้องจะช่วยได้ อันนี้ ยังไม่ได้ปรับตั้งโหมดอะไรเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในโหมดเอ่อกันสั่นได้อัตโนมัติเลยหรือเปล่า ก็ เอาเป็นว่าเปิดขึ้นมาก็ใช้งานเลย ฮะ อืม เดินรอบๆนะฮะ ภาพมุมกว้างดีทีเดียวเลยนะครับ แต่ตัวนี้จอมันดับไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ตามที่บอกนะฮะ ยังไม่ได้เซตยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะ จอมันดับแต่ว่า ระบบการบันทึกยังทำการบันทึกอยู่นะครับ จอมอนิเตอร์ดับเฉยๆนะฮะ แต่ว่าเครื่องไม่ได้ดับนะฮะ เครื่องไม่ได้ดับนะครับ นี่ที่บ้านสวนนะครับ อันนี้ ภาพในจอมอนิเตอร์ไม่เห็นนะฮะ <laughs> จอมืดนะฮะ คือผมก็คาดเดาเอาว่า เอ่อ มุมกล้องที่หันไปน่าจะเห็นอะไรได้บ้างนะฮะ ผมก็จะเอาประมาณสิ่งที่อยู่กลางๆกล้องมากกว่านะครับ เพราะว่าข้างๆกล้องมากๆอาจจะหลุดเฟรมนะครับ ยังไม่ได้ปรับแต่งนะฮะ ยังไม่มีเวลาปรับแต่งนะฮะ แต่ว่าต้องรีบเอามาทดสอบการใช้งานนะฮะ ผลของการ ใช้งานว่า มันจะมีการสั่นไหวไหม ภาพจะคมชัดไหม อะไรประมาณนี้นะฮะ จริงๆ GoPro Max ตัวนี้รุ่นนี้นะฮะ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ slow motion ใช่ไหม หรือถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัว นะ แม้กระทั่ง time lapse หรืออะไรใดๆนะฮะ แต่ตอนนี้ แม้กระทั่ง การเซตเวลาหน้าจอให้มัน คือ จอมาดับจริง ก็เพื่อประหยัด แบตเตอรี่ในตัวกล้องที่จะเอามาเลี้ยงหน้าจอนะฮะ เอามา เพราะว่าในการเปิดหน้าจอเนี่ยมันมีความสว่างมันก็ต้องกินไฟเพิ่มขึ้นใช่ไหม พอจอมันดับ อัตราการกินไฟ ของกล้องก็จะลดลง ซึ่งจะทำให้ แบตเตอรี่นั้น ในการชาร์จแต่ละครั้งนั้น มีเปอร์เซ็นต์ลดลงน้อยนะฮะ หรือว่าสามารถใช้ งานได้นานขึ้นในการชาร์จแต่ละครั้งนะฮะมันก็เลยเป็นระบบ save save แบตนั่นเองนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากแต่เราก็สามารถตั้งเขาบอกว่า เท่าที่เคยเห็นน้องที่เขาใช้ GoPro อยู่นะฮะเขาบอกว่า สามารถตั้งไม่ให้มันดับก็ได้นะ <laughs> ซึ่งมันก็จะกินแบต มากขึ้นนั่น แต่เวลาใช้งานจริงเดี๋ยวผมต้องลองใช้งานไปสักระยะ หนึ่งนะฮะ สักพักหนึ่งระยะหนึ่งสักก่อนนะฮะถึงจะสามารถบอกได้ว่า จะ ใช้โหมดแบบไหนดีอะไรยังไงนะครับ อันนี้ถ่ายแล้วก็สไลด์ไปด้านข้างนะฮะ อันนี้มาที่สวนเกษตรนะฮะ เป็นการคาดเดาเอานะฮะภาพที่เห็นตรงนี้ <laughs> จอไม่ได้เห็นนะฮะไม่ได้เห็นนะฮะ อืม ต้นอะไรนะฮะ นั้นมีฟ้าทลายโจรนะครับไม่รู้ตรงไหนฟ้าทลายโจร ดูก่อนฮะ อืม ตัวนี้หรือเปล่า ผมก็ยังดูต้นไม้ยังไม่เป็นนะฮะ อ๋อนะฮะ ขอจบทดสอบครั้งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตาม ต่อไปได้นะฮะเดี๋ยวนะฮะ อยู่สักพักหนึ่งก่อน อากาศดีทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับภาพมุมกว้างนะ คงจะ <laughs> สะใจทีเดียวว่ากว้างขนาดไหนฮะ วายมากๆเลยนะฮะ ครับโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้